สวัสดีครับเพื่อนๆ และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูต้นม่วงเจริญนะครับ ออกดอกสะพรั่งเลยนะครับ ออกดอกเยอะเลยนะครับ มีแทบทุกกิ่งเลย นะครับ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะ อยากจะขยายพันธุ์นะอยากขยายขยายพันธุ์ต้นเขานะครับ เพื่อเพิ่ม จำนวนเนาะ ครั้นผมจะตัดชำนี่ ผมก็กลัวว่า มันจะ เปล่าประโยชน์นะ ตัดชำแล้วไม่ติดนี่ก็ตาย ทิ้งไปเฉยๆนะครับ ผมก็คิดว่าผม น่าจะลอง ตอนดูนะครับ ตอนดู เดี๋ยวผมจะเลือกกิ่ง นะครับ เลือกกิ่งที่พอจะตอนได้เนาะ ตัวนี้ก็จะเล็กไปนะครับ ผมคิดว่าผมจะเอา กิ่งนี้นะฮะกิ่งนี้ กิ่งนี้น่าจะ น่าจะพอได้นะครับกิ่งนี้นะกิ่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัด กิ่งที่มัน ขวาง ตุ้มตอนนะครับออกนะครับ จะตัดออกแล้วก็จะควั่น กิ่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาตรงโคนเลยนะน่าจะได้นะ บริเวณนี้น่าจะได้อยู่ โอเคเดี๋ยวไปชมพร้อมกันครับอันดับแรกครับเดี๋ยวผมมาทำตุ้มตอนนะโดยใช้ ขุยมะพร้าว นะครับ ขุยมะพร้าวแช่ แช่น้ำนะครับผสมน้ำยาเร่งราก นะครับ บี วัน นะครับ ลงไปนะเดี๋ยวผมก็จะใช้ ถุง ถุงเล็กๆนะครับ ถุงพริกน้ำปลานะผมว่าน่าจะพอดี ประมาณนี้ ก็ จะใส่ ลงไป กิ่งมันเล็กนะครับผมจะทำตุ้มเล็กๆ นี่ประมาณนี้ ผมก็จะใช้ เชือกเป็นไทย มัดเลย ไม่มีก็เชือกฟางก็ได้นะครับ สะดวกสบาย โอเคประมาณนี้ ก็จะได้ตุ้มประมาณนี้ จะ จัดการกิ่ง ผมจะเอา กิ่งเล็กๆนี้ออกก่อน ดูว่าตุ้มตอนเราเข้าได้ไหม นี่น่าจะพอดีนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกว้านตรงบริเวณนี้ จะใช้ มีดกว้าน นี่ครับมีด กว้าน แผลประมาณหนึ่งเซนนะครับผมจะ ความยาว ปั้นห่างกัน จากนี้มานี่ประมาณหนึ่งเซนนะครับ โอเคแล้วผมก็จะกรีด เพื่อปอกเปลือกเขาออก ก็จะได้แผลประมาณนี้นะ แล้วก็จะขูด ขูดเยื่อนะครับท่อน้ำเลี้ยงเขา ขูดให้รอบ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะ ผ่าตุ้มตอน ประมาณนี้ แล้วก็ ปลูกเข้าไปเลย ผ่าอีกนิดนึง ตุ้มอาจจะใหญ่ไป ก็จะบีบ บีบให้แน่นนะครับ แล้วก็จะใช้ สายเคเบิลไทนะครับ มัดให้แน่น เส้น มันจะเล็กไปครับเดี๋ยวผมหาเส้นใหญ่ๆก่อน เส้นยาวๆหน่อยใหญ่ๆหน่อยนะที่เส้นเล็กไป โอเค เป็นลักษณะนี้นะ ผมก็จะเอา ที่เราผ่านะครับขึ้นด้านบนนะครับเพื่อไม่ให้ น้ำในถุงเนี่ย หยดออกนะแล้วก็ รัดให้แน่น เส้นเดียวน่าจะพอ ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ หงายขึ้น แล้วก็ตัด ปลายออก ต่อไปก็จะรออัปเดต อีกทีนะครับว่า กี่เดือนถึงจะออกราก ครับเพื่อนๆหลังจากที่เรา ตอนได้สองสัปดาห์นะครับก็มาดู ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ นี่แค่สองสัปดาห์นะครับ ราก ออก เยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกด้านหนึ่ง นะครับ สัปดาห์ที่สองเนาะตอนนี้เข้าสัปดาห์ที่สามแล้วนะครับ ก็มาดู รากของเขานะครับ นะก็ ค่อยๆเลื้อยนะครับ ไป ไปเรื่อยๆนะครับตาม ความชื้นของขุยมะพร้าวนะก็ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็มีแค่ข้างบนนี้นะครับ เมื่อเมื่อสามเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วนะครับ มีแค่ด้านบนนี้ตอนนี้ก็เริ่มลงไปข้างล่างแล้วนะครับลงไปข้างล่างนะเริ่มที่จะ รอบ รอบตุ้มนะ รอบตุ้มแล้วนะครับนี่ก็มีนะ เริ่มทยอยทยอย ไปเรื่อยๆนะครับ ลากเรื่อยไปเรื่อยๆนะครับก็ สามสัปดาห์นะครับ นะก็ ก็ตอนนี้ ก็ต้องรอนะครับ รอรอให้ รากของเขาเนี่ยกลายเป็นสีน้ำตาล นะครับเราถึงจะ นำ ตัด ไปปักชำ ลงกระถางต่อไปเนาะ ตอนนี้ก็ยังคงเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ มาอัปเดต ให้เพื่อนๆและท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับอ้อเดี๋ยว อบอกเทคนิคอีกทีอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาถ้าเราตอนแล้วเนี่ย น้ำตรงบริเวณนี้ นะครับ ต้นม่วงเจริญหรือหลินหลินซานเนี่ยเขา ชอบค่อนข้างจะชอบน้ำนะครับน้ำตรงนี้ ต้องอย่าให้ขาดนะครับ ผมเติมไป สองวันนะครับแห้งแล้วนะครับ ค่อนข้างจะชอบน้ำมากนะครับ แล้วก็จะมีดอกนะ ออกให้เราได้ชื่นชมนะครับ สีม่วงสวยนะครับแต่นี้มันเป็นพันธุ์ ใบใหญ่เนาะก็ อีกพันธุ์ก็จะมีหลายหลายอย่างนะครับมีพันธุ์กลางมีพันธุ์แคะเนาะ คลิปนี้ก็การตอนกิ่งม่วงเจริญนะหรือหลินซานนะครับก็สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับประสบความสำเร็จนะครับ ถึงจะเป็นมือใหม่ก็ทำได้เนาะ นะผมเป็นมือใหม่นะครับทำได้เพื่อนๆท่านผู้ชมก็น่าจะทำได้นะครับ ก็น่าจะทำได้เหมือนผมแหละเนาะ โอเคครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ประมาณนี้ครับถ้าคลิปดีมีประโยชน์ยังไงฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ